นาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูแต่ลุงพร้อมขอเวลาต่อไปหาทางท่านสมพงษ์อุมวรรณสักหน่อยนะครับ วันนี้มีความคืบหน้าอย่างไรโดยเฉพาะในการเปิดเรียนแบบออนไซต์นะครับเป็นอย่างไงนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับท่านสมพงษ์อุมวรรณมาแล้วครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้สุดท้ายสัปดาห์ที่สามอีกแล้วนะครับเผลอแป๊บเดียววันศุกร์ใกล้จะสิ้นเดือนมกราคมอีกแล้วนะครับเอายังไงก็นักเรียนที่เตรียมพร้อมวันมีข่าวดีว่าจะได้ไปโรงเรียนนะครับนะคือโรงเรียนก็จะเปิดออนไซต์ละหลังจากที่มีความพร้อมในการที่ตรวจ เอ ที เค อะไรความพร้อมแล้วนะครับแต่ตอนนี้นะครับโรงเรียนก็พร้อมที่จะเปิดแต่ว่าการแพร่ระบาดของโรคของโรคนะครับในชุมชนก็มีมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะแถวเวิร์นพระบาทตำบลเวินพระบาทอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมเรานะครับยังไงก็ คงจะต้องเป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ของท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาและท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่แล้วล่ะนะครับว่าจะต้องจะตัดสินใจนะอย่างไรในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้นะเชื้อต่างๆก็กระจัดกระจายไปทั่วนะครับอ่ะก็คงต้องดูว่าชีวิตแต่ละชีวิตนั้นมีความห่วงใยทุกท่านก็มีความพร้อมในการที่จะป้องกันตนเองนะครับอย่างเต็มที่กันและกันนะครับเพราะฉะนั้นการตัดสินใจที่จะเปิดเรียนออนไซต์ในครั้งนี้ก็อยู่ที่ทางท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาและผู้อำนวยการเขตแล้วนะครับอ่ะชีวิตนี้เป็นของทุกท่านก็ตัดสินใจเอาก็แล้วกันนะมาฟังข่าวส่วนกลางบ้างนะครับตอนนี้ทางนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็ได้มีการประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งก็มีนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการทั้งหมดเจ็ดด้านด้วยกันประกอบด้วยการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะตอนนี้อันดับสองก็คือเรื่องการยกระดับคุณภาพการศึกษาสามการสร้างโอกาสและความเสมอภาคตลอดจนความเท่าเทียมทางการศึกษาของทุกช่วงวัยสี่การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันห้าการส่งเสริมสนับสนุนวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษาหกการพัฒนาระบบราชการและบริการภาครัฐยุคดิจิทัลนะครับและก็เจ็ดการขับเคลื่อนกฎหมายการศึกษาและแผนการศึกษาแห่งชาตินะครับซึ่งเป็นการประกาศณวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้ก็เป็นแนวทางนโยบายที่จะดำเนินการนะครับส่วนเรื่องของการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับเด็กอายุ ห้า ปีแต่ไม่เกิน สิบสอง ปีนะครับของกระทรวงศึกษาธิการตอนนี้ก็ได้ทำไทม์ไลน์ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็จะเริ่มฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้ หกสิบห้า เป็นต้นไป และก็เข็มที่สองก็ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ถือว่าการฉีดวัคซีนให้กับเด็กอายุ ห้า ปีถึงไม่ไม่เกิน สิบสอง ปีนี้ก็มีเว้นระยะห่าง <coughs> จากเข็มที่หนึ่ง <coughs> ไปเข็มที่สองนะครับ ก็แค่ สองสาม อาทิตย์เท่านั้นเองนะครับ ยังไงก็คุณครูนะครับก็คงต้องติดตามข่าวนี้อย่างกระชั้นชิดนะครับ อย่าทิ้งข้อมูลนะครับ การบริหารจัดการทุกอย่างจะต้องมีข้อมูลในการตัดสินใจนะครับ น้องยีนคุรุสภานะครับส่งข่าวมาบอกว่าขณะนี้ทางคุรุสภาก็กำหนดกำหนดยื่นแบบขอรับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครูอาวุโสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โดยกำหนดยื่นภายในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผู้ที่เกษียณอายุในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็สามารถยื่นแบบคำขอพร้อมเอกสารประกอบการพิจารณาได้ที่สถานศึกษา หรือหน่วยงานที่ตนเกษียณอายุราชการนะครับดูได้ที่เว็บไซต์ของครุสภาก็แล้วกันนะครับ ทางสกสค นะครับ โดยท่านปริญญาธรเสนาก็บอกว่า ตามที่ทางสกสคได้จัด โครงการตรวจสุขภาพประจำปีร่วมกับโรงพยาบาลนครพนมนั้นนะครับ ก็นัดหมายกันว่าจะมีการตรวจสุขภาพในวันพรุ่งนี้ครับ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ โดยท่านที่ลงทะเบียนไว้แล้วก็ไปพร้อมกันที่ตึกอำนวยการชั้นหนึ่งห้องหมายเลข สิบเจ็ด นะครับ โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ทางสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดโดยท่านภูวินโพธิสาขาก็ส่งข่าวมาโดยทีมงานนครราชอันสุขนะครับ บอกว่าทางสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับ ก็ได้มีการประชุมใหญ่สามัญประจำปี และก็มีสาระสำคัญก็คือได้มีการขยายอายุการรับสมัครสมาชิกนะครับจาก ห้าสิบห้า ปีเป็น หกสิบ ปีนะครับ และใบสมัครนั้นก็ประกอบด้วยใบรับรองแพทย์ตอนนี้ใบรับรองแพทย์ก็สามารถเปิดรับสมัครทั่วไปได้นะครับ และก็จะต้องไปยื่นใบสมัครด้วยตนเองนะครับปิดท้ายรายการหน่อยก็แล้วกันครับ ท่านประกองศิลป์เมืองซ้าย นายกสมาคมพสนนะครับ ขอเชิญคณะกรรมการสมาคมพสนประชุมวันนี้ครับ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมสำนักงานพสนครับท่าน วันนี้เอาแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับขอบคุณท่านสมพงษ์อุมวัน
น่าจะเป็นยังไงครับเฟอร์นิเจอร์คุณระดับบ้านต้องแสงดาวเฟอร์นิเจอร์นี่
นะครับรายงานห้านาทีสำหรับเพื่อนครูนะครับ
อายุ
เช้าวันศุกร์สุดสัปดาห์อีกแล้วครับท่าน ยี่สิบเอ็ด เดือน <coughs> มกราคมนะครับ ก็จะหายไปแล้ว เอาละครับเมื่อวานนี้นะครับทีมงาน My Friend นะทีมงาน My Friend นะครับก็ไปให้กำลังใจท่านอาจารย์นิมิตอ่อนบัตรนะครับ บุญกุศลบุญ บุญกองข้าวบุญบุญ บุญทำบุญเนาะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ คุณยายนะครับทีมงานเมื่อวานนี้ท่านผอ.สมยศอภัยโสสายันผอ.ชัดชัยผอ.บุญธรรมนะครับก็ไปให้กำลังใจ นะครับที่บ้านชะโนดเนาะเสร็จแล้วก็พาท่านผอ.ชัดชัยไปเยี่ยมเพื่อนเยี่ยมฝูงแถวบ้านนาเรียงกุตะไก่ นะครับอ้าวท่านอาจารย์นิมิตก็คงจะเรียบร้อยนะครับสำหรับงานนี้นะครับงานนี้ นะครับปูดสูงตุ้มโฮมกัน นะครับ ก็ในช่วงนี้นะครับหลายโรงเรียนก็คงจะได้ มีการเตรียมความพร้อมนะครับในเรื่องการเปิดเรียนนะครับ โรงเรียนที่ที่เห็นนะครับลงในไลน์ก็มีท่านโรงเรียนท่านผอ.มนัสใช่ไหม ก็มีการตรวจ เอ ที เค นะครับผลตรวจส่วนมากก็เป็นลบหมดแหละเนาะ นะครับก็จะมีการเปิดเรียนในสัปดาห์หน้า หรือสัปดาห์ถัดไปว่าสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้านี้ก็จะเป็นการสอบคัดเลือกทักษะภาษาไทย นะครับทั่ว เขตพื้นที่การศึกษานะครับเพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนเนาะ นะครับสำหรับโรงเรียนบ้านอินโอนาคอพัฒนานะครับวันนี้นะครับครูบาอาจารย์นะครับลูกหลานนักเรียนผู้ปกครองนะครับอย่าลืมนะครับบัตรประชาชนสำเนาบัตรประชาชนนักเรียนผู้ปกครอง นะครับมารับเงินทุนเสมอภาคหรือว่าทุนยากจนจนพิเศษ นะครับซึ่งภาคเรียนที่สองนี้โรงเรียนบ้านอินโอนาคอพัฒนาได้จำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบแปดคนนะครับเป็นเงินนี่ก็ สองแสนเก้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับอนุบาล สองพัน บาทป หนึ่งถึงม สาม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับรวมยอดจ่ายแล้วก็ สองแสนเก้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาท วันนี้นะครับวันนี้นะครับ ส่วนวันจันทร์วันที่ยี่สิบสี่ใช่ไหมท่านประธานเองยี่สิบสี่ก็จะมีการ ประเมินนะครับโรงเรียนคุณภาพห้องเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นส้วมสุขสันต์ห้องพิเศษอะไรต่างๆนะก็เตรียมความพร้อมกันละกันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ส่วนวันที่ยี่สิบห้านั้นทาง เอ่อทาง โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษานะครับก็จะมีการดูศึกษาดูงานนะครับโรงเรียนยอดนิยมโรงเรียนเด่นนะครับที่จังหวัดบึงกาฬนะครับตอนนี้ก็มีการโอนเงิน นะครับเพื่อที่จะเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางเรียบร้อยท่านผอ.สมเพชไปไหมสผอ.สมเพชนั่น <laughs> ถ้าไปรีบจ่ายนะท่านผอ.สมเพชวงศาเนานะ <laughs> มาที่ข่าวแวดวงทั่วไปครับตอนนี้ก็ สบคชุดใหญ่นะครับก็มีการประชุมนะครับมีการปรับเปลี่ยนมาตรการก็คือมีการปรับลดพื้นที่ควบคุมจากระดับสีส้มหกสิบเก้าจังหวัดเหลือสี่สิบสี่จังหวัดนะครับไม่ขยายเวลา work from home นะครับให้ work from home ถึงวันที่ สามสิบเอ็ดมกราคมตามเดิมไม่มีการขยายนะครับอนุญาตสถานบันเทิงผับบาร์และคาราโอเกะเปิดในรูปแบบร้านอาหารได้สามารถขออนุญาตจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกรุงเทพมหานครได้เมื่อมีความพร้อมโดยไม่มีกำหนดระยะเวลาสิ้นสุด เปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติผ่านระบบ Sandbox นะครับเริ่มลงทะเบียนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเข้าได้เฉพาะพื้นที่ดังนี้ ก็มีชลบุรี อำเภอบางละมุงพัทยาศรีราชาเกาะสีชังสัตหีบเฉพาะตำบลนาจอมเทียนและตำบลบางเสร่ ตราดเกาะช้าง การเปิดพื้นที่ให้เดินทางเชื่อมโยงในกลุ่มพื้นที่จังหวัดภูเก็ตกระบี่พังงาสุราษฎร์ธานีสมุยพังงานเกาะเต่าในช่วงเจ็ดวันที่ต้อง พำนักในพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยว ขยายเวลา ขยายระยะเวลาประกาศพระราชกิจพระราชกำหนดฉุกเฉินเพิ่มอีกสองเดือนนะครับสิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปรับเวลาบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่เกิน ยี่สิบสามนาฬิกานะฮะจากเดิมนี่สามทุ่มนะยี่สิบเอ็ดเป็นห้าทุ่ม ปรับแนวทางผู้สัมผัสเสี่ยงติดโควิดบนหลักการเจ็ดบวกสามนะครับกักตัวอยู่ที่บ้านเจ็ดวันจากเดิมสิบวัน สังเกตอาการของตนเองสามวันงดออกจากบ้านในช่วงสังเกตอาการและงดในที่สาธารณะตรวจ เอ ที เค สองครั้ง ครั้งที่หนึ่งช่วงระหว่างวันที่ห้าถึงหกของวันที่ต้องกักตัวที่บ้านและครั้งที่สองวันที่สิบของการ สังเกตอาการวันสุดท้าย เปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติผ่านระบบ Test and Go นะครับเริ่มลงทะเบียนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกประเทศนะครับอันนี้ก็คือสบค นะครับเป็นรายละเอียดที่ ได้นำเสนอนะครับ ข่าวจากอินโฟกราฟิกนะครับผู้จัดการอินโฟกราฟิกนะครับ อบอกว่าเบทาโกรปัดกักตุนเนื้อหมูชี้สำรองสินค้ารอจัดส่งแจ้งกระทรวงพาณิชย์แล้ว ดาวเตะรวยสุดในโลก ขยับยาลิสเช่าคอนโดเดือนละ หกพัน โอ้โห ดาวเตะรวยสุดในโลกโอ้มีคนมีใครล่ะชื่ออะไร ฟาอิกโบเกียโอ้ยี่สิบสามปี รับเงินเดือนกับสโมสรชลบุรีเพียงเดือนละ หนึ่งแสน บาทไม่ต่างกับผู้เล่นรายอื่นเออ อ้าวอันนี้ก็ สอดแทรกเข้ามา มีอะไรอีกอินโฟกราฟิก กรุงเทพมหานครมีคำสั่งงด จัดงานวันตรุษจีนที่ถนนเยาวราชประจำปีหกห้า พรรคการเมืองพรรคการเมืองสภาผู้แทนราษฎรจำนวนยี่สิบสี่พรรค ในปัจจุบันนี้มีพรรคการเมืองในสภาผู้แทนราษฎรพรรคร่วมรัฐบาลก็มีพลังประชารัฐภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนาเศรษฐกิจใหม่ รวมพลังประชาชาติไทย พลังท้องถิ่นไทยชาติพัฒนารักป่าประเทศไทยประชาธิปัตย์เพื่อชาติไทยครูไทยเพื่อประชาชนพลัง พลเมืองไทย ส่วนพรรคฝ่ายค้านนะครับก็มีเพื่อไทย มีเพื่อไทยมีก้าวไกลเสรีรวมไทยประชาชาติเพื่อชาติพลังปวงชน ไทยไทยศรีวิไล นะครับอันนี้ก็คือพรรคการเมืองที่ทางอินโฟกราฟิกนะครับรวบรวมมา นายกสั่งพาณิชย์รับมือสินค้าแพงช่วงตรุษจีน ไม่ปรับครม.ไม่ยุบสภามาตามระบอบประชาธิปไตย <laughs> ว่าอย่างนั้นนะครับ ท่านพลเอกประยุทธ์นี่ก็โอ้ อยู่มายาวนานเนาะอยู่มายาวนานมากเลย <laughs> นะครับแปดปีแล้วใช่ไหมนี่เออแปดปีแล้ว นะครับ มาทางด้านนี้บ้างนะครับทาง ที เอ็น แอล World ที เอ็น เอ็น World บอกว่าไง ที เอ็น เอ็น World นะครับ ที เอ็น เอ็น World บอกว่า พบลูกวัวสองหัวในอินเดีย มีกะโหลกเชื่อมต่อกันแบบหายากที่สุด และมีอัตรารอดชีวิตต่ำที่สุดเช่นกัน หนึ่งปีประธานาธิบดีโจไบเดน ผลงานไม่เข้าตาคะแนนนิยมดิ่งใครๆก็คาดหวังเนาะสำหรับโจไบเดน ประเทศอังกฤษประกาศยกเลิกคุมเข้มสกัดโควิดสั่งถอดหน้ากากอนามัย ไม่ต้องใช้บัตรผ่านวัคซีนอีกต่อไปโอ้ เปิดแล้วเนาะสายการบินทั่วโลกเร่งเปลี่ยนผังการบินเข้าสหรัฐอเมริกาหวั่นสัญญาณ ห้าจี ที่เปิดใช้ใหม่ กระทบ ระบบนำร่อง ชาวฮ่องกงสละชีวิตแฮมสเตอร์ตามคำสั่งรัฐบาลเพื่อสกัดโควิดระบาดโอ้มันมาที่ไหลตลอดเลยเนาะ นะครับ ที เอ็น เอ็น World เขาก็สรุปเปิดภาพก่อนหลังสึนามิถล่มนะโอ้ดูสึนามินี่ถล่มนี่โอ้ลาบเลย วัยรุ่นจีนตามหาพ่อแม่ที่แท้จริง หลังถูกขายให้แก๊งค้ามนุษย์ตั้งแต่เกิด กลับพบว่าครอบครัวในฝันไม่มีจริงนะสุดท้ายก็ต้องตามหาญี่ปุ่นติดเชื้อวันเดียว สี่หมื่น คนรัฐบาลประกาศมาตรการเทียบภาวะฉุกเฉินใน สิบสาม จังหวัด ทาง สปริงนิวไว้ไงสปริงเอาข่าวกีฬาเนาะทางเมนสแตนนี่เมนสแตน นะเอาไม่มีเมนสแตน นะครับทาง สปริงนิว สปริงนิวก็มีข่าวบอกว่า กลัวหนาวซะที่ไหนเสือโคร่งไซบีเรียเล่นหิมะน่ารักมุ้งมิ้งพรุ้งพริ้ง มันมีขนของมันอยู่แล้วเนาะขนที่สามารถที่จะสกัดความหนาวเย็นเทียบสถิติชัดฉีดไม่ฉีด ซี ดี อาร์ คาดการเสียชีวิตจากโควิดอีก หกหมื่นหนึ่งพัน รายใน สี่ สัปดาห์ ทางด้านการเมืองประเทศไทยก็โอ้นะฮะต่อพนัสพรหมเผ่าก็ถูกขับออกจากพรรคพลังประชารัฐการบ้านการเมืองก็น่าสนใจ นะครับทาง กระทรวงพาณิชย์บอกว่าอีสานเกรทเวย์นะครับเชื่อมการค้าไทยการค้าโลก รถไฟสายจีนลาวมหานครฉงชิง บูมส่งออกส่งออกข้าวล็อตแรก หนึ่งพัน ตัน เป้าหมายในอนาคตที่จะส่งก็มีกล้วยไม้สินค้าประมงปศุสัตว์ยางพาราผลไม้ มันสำปะหลัง ปาล์มน้ำมันสินค้าเกษตรแปรรูปแล้วก็สินค้าอื่นนี่เป็นประโยชน์ไม่ใช่เฉพาะประเทศลาวนะครับก็มีผลข้างเคียง ถ่ายรูปคนอื่นหรือเด็ก ในที่สาธารณะ ผิดหรือไม่กฎหมายว่าอย่างไรนี่ถ้าอยากรู้ก็ไปอ่านดูใน Spring News ก็แล้วกันนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ห้าที่สำหรับเพื่อนครูนะครับปิดท้ายวันนี้ก็ต้องตอนเย็นนี้ใช่ไหมท่านผอ.ประทวนยี่สิบเอ็ดมกราคมหอประชุมเรียนบ้านนาว่าเนาะสิบแปดนาฬิกานะครับเอาลูกเขยเอาลูกเขยผอ.ประทวน สิริเดชชัยวงศ์แล้วก็คุณครูสุนันทาเนาะนะครับอ่ะร่วมแสดงความยินดียินดีก็แล้วกันเด้อท่านผอ.ประทวน ท่านผอ.เตรียมชัยอุทัยวัฒน์นะครับข้อคิดวันนี้บอกว่าชีวิตคือหกเก้า วันใดที่หกล้มเราจะก้าวต่อไปด้วยความหวัง ทุกย่างก้าวของความฝันคือย่างก้าวของความเหน็ดเหนื่อย ทุกย่างก้าวของความเหน็ดเหนื่อยคือย่างก้าวของความสำเร็จ นะครับอาวุธร้ายทำลายอาวุธร้ายที่ทำลายทุกอย่างคือวาจา นะครับที่ขาดก็คือสติ นะครับด้วยรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพรคำจารย์นะครับสมพงษ์อุมวันพร้อมพันธ์กุลภาวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ